เวลาที่เรามีอาการปวดหัวอย่างแรกเนี่ยเราคงต้องหาสาเหตุก่อนว่าเราปวดเพราะอะไร ถ้าเกิดเป็นคนที่ปวดหัวโดยที่ไม่ดีขึ้นเลยนะ ต่อเนื่องยาวนานแล้วไม่มีช่วงหายเลยเนี่ยต้องพบแพทย์ด่วนเนาะ ถ้าเกิดเป็นการปวดแบบเป็นครั้งเป็นคราวทั่วไป สิ่งที่หมอจะแนะนำให้ใช้และตัวหมอเองก็ใช้ก็คือแมกนีเซียม แมกนีเซียมเนี่ยช่วยในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อ หมอจะทานในฟอร์มที่เป็นคีเลตแมกนีเซียม เป็นแมกนีเซียมเนี่ยที่มีโครงสร้างเกาะอยู่กับโปรตีนดูดซึมได้ดี เวลาที่หมอมีปัญหาปวดหัว ปวดตึงต้นคออะไรต่างๆ เวลาทานแมกนีเซียมจะดีขึ้น หรือในคนที่เป็นไมเกรน การทานแมกนีเซียมเนี่ยในเวลาที่เราปวดหัวไมเกรนไปแล้วเนี่ยช่วยไม่ได้หรอก แต่ว่าการทานแมกนีเซียมต่อเนื่องทุกวันป้องกันการปวดหัวไมเกรนได้นะครับ ในคนที่มีปวดหัวบ่อยๆนะ หมอแนะนำว่าให้ทานทุกวันเพื่อป้องกันได้เลย เพราะว่าจริงๆแล้วแมกนีเซียมเนี่ยเป็นแร่ธาตุที่คนเราต้องการเยอะ ส่วนตัวหมอเองหมอก็ทานทุกวัน หมอทานคีเลตแมกนีเซียมทานทุกวันวันละสองเม็ดก็จะป้องกันเรื่องของการปวดหัวได้ดี จริงๆแล้วถามว่าฤทธิ์อาการลดปวดของคีเลตแมกนีเซียมเนี่ยเทียบกับพาราได้ไหมเทียบไม่ได้หรอกนะครับ เพราะฉะนั้นหมอถึงแนะนำว่าให้กินป้องกันดีกว่าในคนที่ปวดบ่อย ถ้าเกิดช่วงไหนมีอาการปวดก็จะกินคีเลตแมกนีเซียมซ้ำไปอีกณตอนที่ปวดลองดูกันนะ